นี่แหละเป็นตำรวจนะ
เอาลืม
เออ
แกคงลืมนะ
เขาก็มาถางถางลงไปอีก ถ้อยเราทำลงไป
ไอ้ว่าเวลากูกินเหล้าหมดแก้วก็กระแทกโต๊ะนี่เสียงดังฟังชัดป่าวะในกล้อง
ชัดเจน
ชัดเจนไหม
เฮ้ยคนจริงเราไม่ต้องใช้ prop นะ
คนจริงเขาไม่หลบสีแก้ว
แล้ววิดีโอยาวๆจะอัพอัพลงที่ไหนได้บ้าง
มึงก็มึงอยู่ร้านตัดต่อภาพอยู่แล้วอยู่ร้านถ่ายรูปอยู่แล้ว
เย็ดแค่เพิ่งได้ฟัง original โอ จี อ่ะ โอ จี อ่ะ
โอ้นึกรู้เลยนี่เพลงอะไร
ทำไมอ่ะ มึงอยากเปิดให้เสี่ยเอกฟังเหรอ ส่งให้เจ้าของบริษัทดู
คนที่เขาเปิดเคยเปิดให้ผู้จัดการฟังก็ตายแล้วพี่ก็เปิดเพลงนี้ในที่ประชุมบริษัท
จริงอ่ะ
ประชุมที่ประชุมผมขอเปิดเพลงนี้ก่อนผมขออนุญาต
พี่จริงดิ
ไอ้สัตว์พี่ก็เปิดเพลงนี้ ผู้จัดการสามคนนั่งอยู่เขาขอเปิดเพลงหน่อย
ประชุมอะไรวะประชุมยอดเหรอ
ก็เหมือนอัดเซลล์ให้เซลล์เคยพูดแต่ละคนแต่ละคนอ่ะเขาขอเปิดเพลงนี้
ขอเปิดเพลงพี่กอล์ฟแม่งอารมณ์ศิลปินว่ะ
ตอนนี้เขาพูดอ่ะ ไอ้สัตว์จะตายไปแล้ว มึงไม่ควรไปงานศพเขาว่าไอ้สัตว์
เฮีย แม่ คิดเยอะเกินไปว่าแกเนี่ย
เฮ้ยพี่มันเครียดแต่เกงในมันอยู่มันไม่ได้เรามันเข้าใจปะ
กูจะไปเครียดทำไมเลิกงานกันเลิกเลิกกันแล้วจบเมียกูบอกไม่ต้องมาคิด
เงียบมันไม่ง่ายกัน มันหักเงินเราอยู่เอ้ยเห็นนี่ก็ไอ้ไอ้ไม่ใช่เพลงนี้เอาเพลงศรัทธาศรัทธาเพลงศรัทธา
อ๋อ
อะไร เอา ยาวเลยตอนนี้
กูเคยเข้าไอ้ประชุมผู้จัดการสามคนน่ะไล่ยอดอ่ะ
ต้องไป เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปลง YouTube เลยนะ
ไม่ทันเหรอวะ
เคยเข้าครั้งหนึ่ง
แล้วก็อัพ อัพโหลดลง YouTube แล้วก็ ส่งเข้าไปในกลุ่ม
เออตั้งเราไปตั้งช่องดับฮาวะ
นะ
ดับฮา Channel อ่ะ
ไม่ทันนี่ไม่ทันไม่ทันหรอกมันไม่ทัน
กูเคยเข้าประชุมผู้จัดการสามคนนะแล้วก็ไล่ยอดทีละทีมทีละทีมอ่ะ
แต่ว่า
อันนั้นคือประชุมเพื่อจะ ทำทำยอดไตรมาสสุดท้ายมั้งเพราะกูเข้ากลางปี
ไม่แน่ไปเกิดดังขึ้นมา
เออ
เหมือนก็อะไรนะเป็นเป้
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ดังก็โดนแบบโดน report
แม่ง
กูเคยกูเคยชวนปุ้ยแล้วว่า
ไม่ห้ามมีอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ต้องเอาออก
ตอนนี้มัน ตอนนี้มันจะทำคอนเทนต์อ่ะกูบอกว่า
อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ห้ามวางวางมันจะมันโดนบล็อก
เราก็ ตั้งตั้งก็คือเราเราคิดว่ากูบวชตัวตัวคิดว่าเวลานั่งกินเหล้ากันอ่ะมันสนุก
มันได้แต่ว่าห้าม
แล้วทำไมเราไม่เราไม่
มึงห้ามอันนี้วางถ้าวางมันโดนบล็อกเลย
ปิดสลากไว้
สมมติว่าอย่างเมื่อก่อนกูกูนั่งนั่ง
ไม่มันห้ามมีขวดห้ามมีขวดเลย
นั่งกินสามแปดประจำญาติแล้วบางทีมันสนุกเงี้ย เราก็ไปเราไม่ตั้งโทรศัพท์อัดไว้อะอัดบรรยากาศแล้วก็อัพลงนะคือแบบเรียวๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันสนุกอ่ะเออ
ใช่ใช่
แต่ห้ามมีพวกนี้พวกนี้มันจะบล็อกเลย
เออ แล้วแต่แล้วถ้ามันเราก็เปลี่ยนร้านไปแล้วก็เหมือนก็โปรโมทร้านไปโดยเผื่อมีคนจ้างเรา
พี่หนุนอิ่มแล้วเหรอ อืม
แกจะหลับแล้วเนี่ย
ข้าวไหม
เช้า
ข้าวไหม
ตอนเช้ากินไม่เยอะ นี่กินหมูจานกว่า
เฮ้ย เออกินข้าวบ้างดีกว่าเดี๋ยวเป็นลม
เออ
มามาไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เออ กูจะเมาเนี่ยท้องว่าง
ยกไปให้บ้านเลย
เที่ยวหูดีว่ะ
ผมหมูทุกวัน
ทำไมทำไมไม่
นั่นที่ เพราะว่า
ทำไมมึงไม่ใช้หม้อไฟฟ้า
ทุกวันเสร็จ
อันนี้มันจะเก็บวิตามินได้ได้มากกว่า
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีหรอก
อย่างเงี้ยเขาทำมาทำเพราะเขาถนัดไง
ผมถนัดอย่างนี้ ผมมันยากผมชอบเลยฝึกยาก
เออ
กูให้มึงเกิดมามึงก็มีหม้อไฟฟ้าแล้ว
คุณฟังนะคุณฟังนะ ผมชอบฝึกอะไรยากๆคุณรู้ป่ะเวลาผมใช้คอมผมไม่มีเมาส์นะผมใช้โน้ตบุ๊กผมใช้นิ้วเขี่ยตรงเล็กๆแค่นั้นแหละผมไม่ใช้เมาส์
เพื่อ
ถ้าวันนึงไม่มีเมาส์คุณทำงานไม่ได้วันนี้ผมฝึกแล้วว่าถ้ามันไม่มีไม่มีไฟผมไม่อยู่ได้ผมมีไฟ
เนี่ยมึงทำให้ชีวิตมันยากอ่ะ
ฝึกฝึกฝึก
มึงทำให้ชีวิตมึงยากอ่ะ
ฝึก
เอาไปดูเปล่า
อัดอยู่อัดอยู่
เออเสียงมันดังดังเออ
อัดอยู่นี่อัดยาว
มึงมึงไม่เข้าใจคนเจนซีอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกล้องเห็นด้วย กล้องเห็นแล้วเนี่ยเขาโดนแดกกันมึงทำไมเนี่ย
กำลังจะอบรมเขาอยู่
ไอ้เหี้ยตัวระหว่างนี่หาย
ผมเป็นเด็กดื้อเด็กดื้อผมดื้อบางอย่างผมอยากให้มันยากให้อย่าให้
เฮ้ย
มึงอ่ะ
มันง่ายไป
ไอโก้เปลี่ยนแก้วป่ะ
มึงต้องปรับตัวให้เป็น
บางอย่างอย่าให้มันง่ายไป
พวกมึงเด็ก
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวออกสื่อไม่ได้
แดกไอ้เหี้ยเห็นสีป่ะก็ไม่รู้ อะไร
เรื่องแก้วทึบ
หมดแล้วหมดหมดแล้วหมดแล้วก็
กินน้ำชาน้ำชา เฮ้ยพวกมันถึงไหนเนี่ย
เปลี่ยนแก้วไอโก้
ไม่เอา
มึงต้องเข้าใจคนเจนซีมึงต้องเข้าใจเดี๋ยวลูกมึงโตก็ต้องเป็นแบบนี้มึงต้อง
ผมสอนมันยากบางอย่างให้มันยากบ้างอย่าไปง่ายหมด
ก็ดี
ดีดี
กูกูอยากให้เด็กที่บ้านเป็นอย่างเงี้ย แต่แม่มันไม่เห็นด้วย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาไม่ลูกไม่ใช่ลูกคุณไม่ใช่ลูกคุณ
แต่สุดท้ายก็เป็นลูกเขาไง โชคดีที่ผมไม่มีร้าน
ไม่พูดแล้วลากโลก
เฮ้ยสัตว์อัดปะเนี่ย
อัดอยู่
เย็ดแม่จะพูดเรื่องที่บ้านซะหน่อยไม่พูดแล้ว
พูดไปเลย
ไม่เอา บางเรื่องนะมันรู้เฉพาะเราได้แต่คนอื่นแม่ง
หมายถึงเมียเหรอไอ้ที่บ้านนี่หมายถึงเมียหรือหมายถึงไง
ไม่ได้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 
ก็เรื่องในบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตอะไรเงี้ยเรามาเจอกันแล้วก็มาคุยกันอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่มีเรื่องในบ้าน
อ๋อ
ส่วนใหญ่มีเรื่องในบ้านเรื่องในบ้านมีเรื่องใน
โวยเรื่องนอกบ้านกูไม่ต้องมี กูจะไปไหนได้ที่ไหนไอ้สัตว์ตังก็ไม่มีให้เมียเก็บหมด
เดี๋ยวนี้เพื่อนมันไม่มีแล้วมันบอกมีเพื่อนดีก็มึงมึงคนเดียวบอกไม่มีใครดีกับมันแล้ว
เออคนมันกินเหล้าเก่งๆไม่มีแล้วมีมึงคนเดียว
ไม่ได้กินเดี๋ยวก่อนกินแล้วเก่งกันจะไปชมเราเหรอ
ไม่เป็นไร
พวกเราไงเขาเรียกว่าผิดผิดเอ้
มาแล้ วมาแล้ว
ย มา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 
ได้
ไม่จริงๆมันไม่มันไม่เปิดจีนะมันตามเสียงมา
เฮ้ยจริงเหรอวะ
นี่ใคร
เยอะ
นี่ใครเขาใคร
มาแล้ว
ไอโนไอโน
โนปุ้ย
ไอโนกี้แอค
อ๋อเยอะ
คนนั้นเองทั้งนั้นแหละ
เออไอ้เหี้ยอัดไปแล้วดีกว่า มึงเดี๋ยวมึงตูดด้วยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว เยี่ยม
เว้ย
ยังเรื่องหลักฐานดีดี
ขอ
ว่าจะได้ไปศาลสุดยอดเลยครับ
ขอขอขอเป็นอาจารย์หน่อยแอคไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่มาพรุ่งนี้ดิวะ มันจะได้ยินปะวะ
โอ้ย หลักฐานครบเลย
โว้ยจะไปถึงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ตัดไปขวางเอ้ามึงไม่ได้กลับได้ติ๊ม
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยรถยนต์ไม่มีเกียร์ถอยหลังเหรอไม่แปลกป่ะรถไม่มีเกียร์ถอยหลังป่ะ จริงๆต้องช่วยกันยกอ่ะมึงยกไหวไหมล่ะ โอ้โหตายแล้ว
เอ้ย
ไม่รู้จะรถกระบะป่ะ
เดี๋ยวไปช่วยช่วยยกของหน่อย
เฮ้ย มึงมาตามโลมาตามเสียงวะ
เข้าป่า
อะไรไม่ได้ยินเสียงโก้มันดัง
ไม่พูดลำโพงวะ
ใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ
เนี่ยถ้าเมื่อวานสมมุตินะเป็นเมื่อวานนะก็สบายนะถ้าคุณกับเมียคุณได้ลางานเนี่ย
ไม่ลงนะ
เออมาทำงานนะ
ไม่ลาครึ่งวันวะ
ไม่ใช่เมื่อวานนะมาเมื่อวานตอนเช้า
ไม่ได้ชวนไม่ไม่แจ้งล่วงหน้าเราไม่รู้เราลืมเราลืม
เฮ้ยกูเคยบอกเลย
เคยบอกแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรก็คือว่ามันไม่เป็นชิ้นเป็นอันไงไม่ชิ้นเป็นอันนะ
เออมันไม่มันมันกูอาจจะแบบ
บอกแค่แคล้ว
ยัง มันไม่
บอกแค่แคล้ว
เฮ้ยกว่าจะไปมัน
กูก็ก็ละ
เดี๋ยวมาแจงเขาบอกว่าเขาอาจจะหัวผมว่าเอามาแจงมาที่ก็พออะไรเงี้ยไปใช้กันกลับไหม
เออกูคิดอย่างนั้นเออ
บังคับด้วยบังคับให้เรามาแจวมาที่วันเดียว
เปล่าเปล่า
ไม่ไม่เราไปแชร์กันกลับ
เราเห็นว่าเขามาเป็นครอบครัวอาจจะนอนไม่ดูเพราะตอนแรกอ่ะคนจะมามันหลายคนสุดท้าย แล้วเราเห็นว่าทำงานครอบครัวยากคนได้ห้องแต่คนอื่นอะไรเงี้ยเออแต่กูเดียวกูนอนไหนก็ได้แต่จริงๆกูนอนในรถดีกว่าเนี้ย
เดี๋ยวมันไม่มีนอนอ่ะ
เฮ้ยดูดิไอ้ปุ้ยนี่สมมติเป็นพ่อครัวเลยเนี่ยเนี่ยพ่อครัวถือมาอย่างนี้เนี่ยพ่อครัว
หวยเอาเหล้าอ่อนมาไอ้เหี้ย สามห้าดีกรีใครแดกเด็กกิน
อยู่ให้ถึงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงหวัดดีใครแต่ดีตีถึงพี่หนุน
พี่ขนุนสวัสดีครับ
โอ้ยยังไหวพี่เป้าเลยนะไม่พี่เป้าเนี่ยยังไหวพี่เป้าเลย
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยคนนี้ดีกว่า คนนี้ดีกว่าไม่เจอหลายสิบปีแล้ว
มึงต้องเรียกมึงต้องเรียกอาจารย์นะ
อะ
ไม่รู้เมื่อกี้
เลยมาเลยเลย
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่ขนุนไหว้มันหรือมันไหว้พี่ขนุนนะกูไม่รู้นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จัด
ระดับผอไอ้เหี้ย
บอลหน่อยโอ้โห
นี่มาตามเสียงเนี่ยไม่มาตามโลชั่นนะมาตามเสียง
ไอ้ที่มันเช่าที่ไว้แล้วให้เสียงดังนะมันเช่าที่มา เนี่ยเรื่องจริงก็นี่ไอโนมาถึงมันทำหน้าตึงเลยเนี่ยมันตึงหน้ามาเลยเนี่ย
ตึงทั้งตัว
ไอ้เหี้ย นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ของจริงของจริงของจริง
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เปิดศึกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมีหลักฐานนะ
ไอ้ปุ้ยไอโน
อัดอัดไว้หมดนะอัดไว้หมดนะ
มึงมาแวะกินในนี้ก่อน
โอ้ยที่ไหน
หมูหมูหมูอีกทีหมูอีกที
อยู่ให้ถึงเถอะ
โว้ยมึงดูกองขวดก่อนกูเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วโว้ย
อ้าวไม่รอเองไอ้เหี้ย
ของขวดนี่โซดา
ไอ้เหี้ย
โซดาของขวด
เขากินวิสกี้กันแม่งซื้อสามห้าดีกรีมาเด็กกินผาย
อะไรวะสามารถดีกีคืออะไรวะ
เรามาเลยอ่ะ
เล่าอะไรวะ
โอ้ยต่างกันแค่สามดีกรีไอ้สัตว์
สามเหี้ยอะไร
ถึงสามเจ็ด
สามเจ็ดดีกรี
สามเจ็ด
ไอ้ตัวนั้นสามเจ็ดเหรอ
ไอ้ตัวนี้ยังไม่เห็นเล่าเล่าเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรเล่าอะไรวะ
ใครสามเจ็ด
เล่าอะไรวะ
สามห้า
สามเจ็ดว่า
สามเจ็ด
เล่าอะไรวะ
ไอ้อะไรวะบูไฟเน็ต
แดกเหล้าแปลกเนี่ยไอ้เหี้ย
หาเยอะเย็ดแม่ อ้าว
อร่อยปะวะ
หวานเจี๊ยบ
เด็กกินกันอ่ะ ดอกอ่ะ
ไม่บาดคออ่ะ
เอาเอาเอามาเนี่ยมานั่งมานั่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกรอบ
นี่เสื้อเหลืองเพิ่งมาเสื้อเหลืองเพิ่งมา ปองก่อนปองปองก่อนปองปองปอง
เอากินเอากินมาแล้วใช่ไหม
ปองกล้องปองกล้องเอาเดี๋ยวแก้วมันเดี๋ยวแก้วมัน
วันนี้มีข้าวเหนียวมาด้วย
ไอ้เนี่ยมีข้าวหลามมึงกับบัตจ่ามึงอ่ะ
เออไอทีไปซื้อน้ำหวาน
เฮ้ยกินได้อยู่กินได้อยู่
เฮ้ยไอ้นี่ไก่
เอ้ยมึงเอ้ยไอ้โก้มึงเอาข้าวหลามไปอุ่นนี่
เยี่ยมเลยวางเลยวางเลยวางวางเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
โก้ไก่ไก่
ขอบคุณครับครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เว้ยมึงเอายื่นให้คนเป็นเกาอีกเป็นเกาทุกคนเลยเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเลย
นี่ข้าวเหนียว
ไอ้เหี้ยมึงใจกูตั้งใจกูกินไหมเนี่ย
นี่เนื้อตุ๋นไอเนื้อวัดสิงห์
ไม่มึงไปนู่นเลยไปเข้าครัวไปเลยไปอุ่นใส่หม้อใส่หม้อมาไป
ยังยังร้อนอยู่ จับไม่ลุกเลย
เออ
เฮ้ยอุ่นไงเนี่ยทีไปถึงกระบ้องนี้นะ
เดินมาไม่ลุกเลย
พี่มึงเสื้อผ้าต้องลุกไอ้เหี้ยไปตั้ม
จัดการเองเลยเราเข้าเหมาหมดแล้ว
เฮ้ยทีไม่ไหวแล้วเหรอวะอ๋อดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนแหมกูชอบเมียกูจริงๆอยู่กล้องหน้าตลอดเลย
เอ้ย
เอ้ ย
คนสมัยนี้แม่งต้องมีกล้องหน้าตลอดเลยสัตว์เอ้
อวยอวยอวย
อยู่หน้า
ย
อวยเข้ามา
กล้องกูพี่อยู่หน้ากล้องไม่ได้อยู่กล้องหน้า
แต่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 แอปแต่แอปไม่มีก็ด้วย
งานอวยเข้า
ทำไม่เป็น ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงสอนกูกดปุ่มเลย
เอ้ย มันใส่ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม
เฮ้ยไอ้ดี เฮ้ยปุ้ยอย่าถ่ายดิ มึงอย่าถ่ายดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงต้องทำไม่รู้ตัวดิ อันนี้มึงแจกปะเนี่ย
มันยังไม่รู้ว่าอัพโหลดไม่ได้ไม่มีเน็ต
เหรอ จริงเด้
ไอ้นี่ทำไงเนี่ย
ได้มันช้า
เฮ้ยทำไงเนี่ย
เอาออกสิแล้วลาย เอาเอาเนี่ยออกเนี่ย
อะไรละลาย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูเลยว่ะ
มึงไม่เท่านี้หรอกมึงไม่เท่านี้หรอก
ไอ้เหี้ยคุ้นมือว่ะไอ้ปุ้ย เดี๋ยวมึงแดกด้วยนะเพราะหลังเนี่ยคุ้นมือเลย
ออกงานวัดไหมงานวัดไหม
เออ
มึงแกกัน
งานวัดไหม
หนังว่าวจะติดมาก็พอ
งานวัดไหม
เออมันคุ้นมือจริง
มีอีกไหมเหรอ ความลับตัวเองกลับมา
โอ้ยเหี้ยเมาอ่ะ
ชีวิตยังมีคุณค่าอย่างนี้ นั่งดูแค่ลอง
เอาขนุนนะเติมมาหน่อยจะเห็นหน้า
แต่แต่วิเตอร์ด้วยเกาหลี โอ้ยเมา
ที่หนูว่าที่ไม่อยากไอ้ไม่อยากเข้ากล้องนั่นแหละ
เฮ้ยนี่ทำไมเห็นหน้านี่หอมแก้มนี่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ก็ถ่ายเอ้า
แล้วมาเริ่มเริ่มอยู่นั่นนะ
เฮ้ยกองทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้หอมแก้มเมียเว้ย เอ้าว่าจะเดินหยิบแก้วให้โนกับปุ้ยสองรอบแล้วเนี่ย
เห็นหน้าบอกแล้วก็เน้นถ่ายไม่ได้แดก
กินกาแฟก่อน
กูอยู่ไม่ถึงอะแดกกาแฟก่อน เว้ยมึงเอากาแฟใส่เหล้าไปเลยกินเอาไปเลย
ตื่นเช้าตื่นเช้า
เช้าเฮียนั้นมันสิบเอ็ดโมง
เฮ้ยเขาชวนมาแดกเหล้ามึงแดกกาแฟ
กูแดกกาแฟก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มึงตีกันมึงอ้วกแตก
ถ่ายทำเพี้ยอะไรเนี่ย
หลักฐานใครเสียงดัง
มึงขยับไปนู้นหน่อยดิ
ไปไม่ได้แล้ว
ทำไม
เมา
อ่อน
เฮียเมาจริง
กินอะไรอ่ะ มึงไม่อ่อน
มีแก้วป่ะปุ้ย
ฮะ
มีแก้วอ่ะ
ยังไม่มีเลย
แก้วไหนปุ้ยแก้วนี้ป่ะ
ฮะ ยังยังเดี๋ยวกินข้าวเหนียวเดี๋ยวกินข้าวเหนียว
เฮียเมาอ่ะนี่ออกตัวในกล้องก่อนว่าเอ้ยเราเมาแล้วนะไม่ใช่ว่า โดนไอ้ปุ้ยมอมไม่ได้นะปะทะไม่ได้ไม่ไหวต้องบอกก่อนว่าเรากินจนเมา
ก็รู้แล้วกู
เฮ้ยส่วนใหญ่
แล้ว
มา
นี่ถ้ามีกล้องนี่ตายหน้ากล้องทุกรายเลย
ปุ้ยแก้วไหน
ฮะ
เอาไปไหน
เอาแก้วใหญ่ๆอ่ะ
มึงเอาแก้วหลองมาแก้วไม่แบบไม่เห็นสีอะแก้วหลอง
เฮ้ยนั่นก็ใช้ได้นะม่วงๆกันอ่ะ
ฮะ
มีไม่พอเหรอ โอ้ยนั่นเล็กไป
ใช้ไม่ได้เว้ย
ไอ้เล็กใหญ่กว่าไอโก้อีกอะ
โว้ยแก้วผมเติมบ่อยแก้วผมเติมบ่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใหญ่แก้วใหญ่อะ
เอือมอ่ะ กูไม่ใช่เอือมอ่ะเฮ้ยจริงๆเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูทำได้ไอ้เหี้ยแดกแก้วใหญ่เงี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละของจริง
ที่ตลาดภูยังเป็นแบบที่สาธารณะไงยังไม่ใช่ตัวจริงอันนี้แหละตัวจริง
เนี่ยเข้า
ขนาดที่ตลาดภูจำไม่ได้ไหม
ไอ้
โอ้โหใจเดียวกันเลย
ที่ต้องที่ต้องดูประหลัดตลอดเลยจำได้ป่ะ
ฮะ เราเราคนกินเหมือนกันเนี่ยคุยแล้วบอกกล้องด้วย
จำไม่ได้ผมเมา
ดูในรถ
กินเหมือนกัน
ตลาดภูผม
มี
ใจเดียวกัน
ก็เมาจำไม่ได้
เดี๋ยวผมไปกวนน้ำแข็งมาให้ใหม่
ใช่มีคนอื่นไง
ไม่แล้ววันนั้นน่ะเร็วเพราะว่าไอ้ตินมันต้องรีบกลับไปรับลูกมันคนใหญ่เลย
มึงลืมบอกไอ้ปุ้ยซื้อน้ำแข็งมาให้ป่ะ ไม่ซื้อไหมอ่ะ
ซื้อ
มันไม่รู้ที่ซื้อ
กูอะรู้ที่ซื้อ
อ๋อ
ซื้อมาแล้ว
ไม่ใช่เซเว่นนะ
อ๋อซื้อมาแล้วเหรอเอองั้นรอแป๊บนึง
เออ
เซเว่นไอ้ซื้อ
แต่ว่ามึงไม่บอกกูให้ซื้อ
อ๋อเดี๋ยวปุ้ยมันรู้เองไม่ต้องซื้อ
เอาแล้วบอกซื้อมาแล้วอะไรเนี่ยไม่ไม่ตรงกันก่อน
บอกว่าใกล้ๆบอกบอกจะมาซื้อใกล้ๆ
ซื้ออะไรมึงกูซื้อโซดา
กูซื้อซื้อน้ำแข็งกระสอบนะ
กระสอบก็มี
ไหน
ผ่านมาแล้วไง ก็มึงไม่ได้บอกให้กูซื้อไง
พี่เข้าใจผมอย่างเวลาคุยกับเพื่อนแล้วมันเหนื่อย
มึงคุยกับกูเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้เหนื่อย
กูคุยกับไอ้แวว ฮะ
ไม่มี